นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องดอกแอปเปิลครั้งแรกแล้วก็เป็นการติดตาครั้งแรกของแม่จอยนำนะคะ เห็นว่ายังแผลยังบ่ทัน เนี่ยแต่ติดแล้วนะคะ เพราะว่าแม่จอย ติดตามาได้หลายเดือนแล้วนะคะ ช่วงนั้นที่แม่จอยสร้างกิ่งพันธุ์มา พอกิ่งพันธุ์มาถึงนะคะแม่จอยก็บ่ว่างขายของเนาะ ช่วงนั้นขายของขายกับข้าวอีหยังประมาณเนี้ยคือมันถิ่มตรงนั้นมาบ่ได้ก็เลยเอากิ่งพันธุ์ไว้ในตู้เย็นก็มาติดตานะคะ ทีแรกคิดว่าบ่ได้แล้วบ่ติดแล้วเนาะแต่พอมาเห็นนะคะ ดอกยังตุ่มๆนะคะ ตอนเห็นแตกขึ้นมาใหม่ๆเข้าใจว่าเขาเจ้าเพิ่นสิแตกออกมาเป็นกิ่งแบบนี้นะคะ นี่กิ่งต้นที่ใหญ่ๆนี่คือ เป็นต้นที่แม่จอยเพาะเม็ดนะคะ เพาะเม็ดปลูกเอง ได้2ต้นเนาะก็คือต้นพุ้นนะคะ เฮ็ดจังใดก็ยังบ่มีหมากออกมาเลยนะ ยังบ่มีเลยนะคะ ก็ได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วมันเป็นต้นเพาะเม็ดเนาะแม่จอยก็ตอนที่เห็นตัดไปนี่คือตอนกิ่งไปไว้เป็นต้นโตนะคะ ถ้าเขายังบ่เป็นหมากแม่จอยก็สิเอาเขานี่เป็นต้นโตแล้วก็หากิ่งพันธุ์ดีมา ต่อกิ่งมาติดตาเอาเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นติดตา ครั้งแรกอีหลีนะคะ ครั้งแรกที่เคยเห็นต้นแอปเปิล ออกดอกมีรอมาเบิ่งตอนบานนะคะ ดอกมันอาจสิน้อยแน่เพราะว่า แม่จอยก็บ่รู้นะคะ ว่าดอกที่มันออกมาใหม่นะมันน้อยหรือมันใหญ่เนาะก็บ่เคยเห็นคือกันเพิ่งเห็นครั้งแรก มันกะนี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนบานแล้วก็รอเบิ่งว่าเขาสิติดผลให้บ่มาลุ้นกันนะคะ คือมื้อนี้ดีใจเนาะที่แรกบ่ได้คิดว่าเขาสิ ออกดอกให้นะคะ ก็คือติดตาเพื่อที่ สิให้เขาแตกกิ่งแตกออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นบ่อันนี้เป็นต้นต่อนี่เป็นต้นที่แม่จอยเพาะเม็ดเอานะคะ อันนี้แตกดีค่ะ แตก แล้วก็ทนพร้อมนะคะ ทนกับสภาพความร้อนได้เลยนะคะบ่มีตายบ่มีหยังแต่ว่ายังบ่ออกหมากให้เนาะก็เอาไว้แบบนี้แหละค่ะรอต่อไปนะคะ ถ้าเขาบ่ออกหมากแม่จอยก็จะเอาเป็นต้นตอตอนเอาเป็นต้นตอแล้วก็ หาพันธุ์ที่มันนี่ ออกดอกแบบนี้เป็นหมากแบบนี้มา อันนี้ พันธุ์แจ๊สนะคะ เนี่ยซื้อมา แล้วก็มีที่เนี่ย อันนี้ อันจักสิเป็นอะไรนี่ก็ติดตาไว้คือกันนะคะ เนี่ย ติดตาไว้สองที่เห็นบ่ นี่นะคะ แต่บ่ได้เน่าบ่ได้หยังก็รอเบิ่งเพราะว่าตาที่ออกดอกนี่ก็เป็นแบบนั้นคือกันนะคะ ตานี่ก็เป็นคือตัวนั้นแหละก็บ่คิดว่าสิติดคือกันคิดว่าเพิ่นตายไปแล้วนะคะ นี่ตอนนี้กำลังให้น้ำ กำลังให้น้ำนะคะ โอ้ย ออกดอกแล้ว ดีใจ ภูมิใจนะคะ ฝีมือเจ้าของเอง ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมาได้เห็นดอกแอปเปิลแล้วนะคะ นี่เนาะ ภูมิใจหลายๆ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้นะคะว่า ติดหมากบ่นะคะ ดอก เดี๋ยวสิมาอัปเดตเป็นระยะระยะให้เนาะ โอ้ย ดีใจหลาย แต่ว่าไอ้ตัวที่มันมีต่อกิ่งเนาะ มีต่อกิ่ง ต่อกิ่งนั้นยังบ่ทันได้เป็นดอกนะคะ เป็นแตกยอดออกมาแล้วเนาะ แต่ว่ายังบ่มีดอกให้นะคะ อันนี้เป็นติดตา แสดงว่าติดตามันสิเป็นดอกไวกว่าต่อกิ่งเหรอ แม่จอยก็บ่รู้คือกันนะ แต่ว่าอันนี้ติดตามันออกดอกแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ เอาตามันติด โอ้ย ดีใจนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่จอยเอามาแชร์ให้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวดอกมันบาน ช่วงที่ดอกบานเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกว่าดอกเขาสิเป็นสีหยังนะคะ แล้วก็ช่วงที่ติดผลเนาะ ติดผลเนาะ ก็มาลุ้นกันว่าสิติดบ่นะคะ เพราะว่าบ่เคยปลูกคือกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ แม่จอยก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อ เพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตให้เนาะ สำหรับมื้อนี้แม่จอยต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ